ความฉางมากทางช่องเนาะทางช่องของแตงโม
ครับ
ลูกเต๋อบ่เด้อ กับยิ้ม
ครับผม
ผ่านทางช่องทางเธอมาเอาให้ได้บุญได้กุศลหลายๆแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู่
พอบุญก็อยากได้เงินก็อยากได้รู้นี่ว่ากันว่าไม่เงินเติมน้ำมันรู้ได้พอว่า
<laughs> ครับผม
ขอแล้วพอว่าขัน
<chuckles>
ได้ว่า
ครับ
พี่ยังจังเอาแล้วพอให้เบิกเด้อ
ครับผม
พ่อให้เบิกนะลูกนะทำงานดีเดี๋ยวมีรางวัลเนาะ
ครับผม
ทุกคนทำงานดีได้โบนัสได้
จ้าปู่
สาธุสาธุ
พ่อน่ะนี่พ่อของจักขับโบนัส พ่อทันไหมนะ
ทันไหม
ไม่ใช่ธรรมดานะ เรียบเรียงเสียงประสานโดยปู่ตาคนนี้
<laughs>
ว่ามันธรรมดาว่ามันขี่โต๊ะโต๊ะได้
ครับผม
อ้าวมันขี่ได้แท้คือว่าของจักพ่อน่ะเนาะ
จ้าปู่
เอาให้จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากกิจการงานให้จะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวย ให้ถูกหวยใช้เดือนเมษาทุกผู้ทุกคนเจ้าลูกเด้อเอาแต่เริ่มจะเริ
สาธุ สาธุปู่
่ม จะเริ่มเรื่องดอก
ครับผม
จะเริ่มไปในภายภาคหน้าของอีรังนัชชา
ครับ พ่อ
อันนี้กับพานช่างทองขึ้นกัน เขียนได้คือได้เขียนไข ขยายบนอีกแล้วโตหนังสือ มือแรงถือว่าตาได้ว่าเนาะขนาดแว่นขยายไปเบิ่งกันแล้ว มันไม่โตไหนเลย มันมีมือหา ว่าแม่คือค
อืม <laughs>
นพอกระตือนคือกัน
แม่นอีหลีติปู่
อ้าวเบิ่งเนี่ยพอเห็นดูไทยข่าย
มา มาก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  หันมาเนี่ย
ว่าใจแค่มันเป็นจังแต่เสียงผู้ใดเนาะคุณ
เที่ยงแขกจ้ะ
เสียงไอ้เสียงแขกครับ
ง่ายว่าแบบตัวว่าแบบตัวว่าแบบตัว เที่ยงแขกเอากับเขากับป่ามาฝากพ่อ
ครับผม
เอามาแล้วอีแก๊บก็เอามาเด้ปู
มาถูกใจ ถูกใจถูกใจ
อื้อ <laughs>
เอาคาราวะเนี่ยปู
ไหวพ่อให้ลูกให้หลานไม่ถูกไม่รักไม่ถูกไม่หวานกันแล้วลูกเด้อให้จะเริ่มจะเริ่มกินข้าวน้ำกันอ้าว ผ่านทั้งคือทั้งทองมากเลยพออันนี้ข้าระวะแปลว่าการเที่ยงแขกมาแบบอีพอ คือรำคือรวยมาเพิ่มว่าพอเบิ่งกันเลย รวยแขก ขั้นคือตรงมันออกแล้ววันที่หนึ่งวันขารวยแขกแน่นอนได้แขกแน่นอนได้เชียงแขก
คาถาปู่บอก
พออยากได้แขนแขกอยากได้แขนวะเอามา เอาไปมา
แขนเลยมันบ่ปู่นี่
มือตื้อมือเบิ่ง
<laughs>
แข็งวะ
สู้ขึ้นสูงๆโลดปู่
แข็งวะ
นี่ล่ะค่อยจังปู่ เอาปู่สู้ขึ้นสูงๆเลยครับ
อยากได้ถามโตตรงเขาก็เขียนถามโตตรงเลยนะ
ครับผม
เห็นว่า
ครับ
เลขเป็นเลขเลย
อา
เลขเป็นเลขเลยเขาว่า
แม่นอยู่ปู่
แม่ว่าตรงวะ
แม่นจ้ะปู่
ครับ ตรงครับปู่
ตรงแค่ร้านหอ ปู่โฉมย่าถอนมาเลขที่ ปู่โฉมย่าถอนเฮ็ดมือตือ
ปู่รับอันคันจ้ะ รับให้เพิ่นนะจ้ะปู่
เอาของเองล้างกองก่อยว่ะ
จ้ะ
เอาพอรับให้แล้วลูกเด้อ
เพิ่นปวดขาจ้ะปู่
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงให้ช่วงให้เข้าเก็บเป็นเอ็นอุ้มกระไรอ้าว เป้ายังหนีกระหอดคุณเด้อ
จ้า
เป้าเดี๋ยวนี้เข้าแล้ว
ค่ายถือบ่ล่ะปู่
จ้าคือกับเข้าแล้วนี่
โอ้
มันไม่ว่าขังกระดอกแค่พอ
<laughs> ครับผม
ค่ายถือบ่ล่ะปู่
เป้าเดี๋ยวเป้ากันแล้วเหมือนอันนี้กระดาษข้างในว่าให้เป้าให้ ถามไปเลย
บ่บ่ได้ค่ะ
พอให้ช่วงให้เข้าเด้ออันเป็นอันป่วยเอา พอถึงทอนแล้วลูกเด้อ
อันปู่ครับ
ว่าจังไรอีก
ไอ้เสียงแขกตาเป็นมั่วๆคัดๆไหมครับ
ตามั่วบ่
แม่นขนาด
มันเป็นหยังมันคือมั่ว
มัน เป็นแต่
บ่เป็นหลงมั่วมาผู้สาวไม่ได้ตามั่วคือว่า มาคักมาไง
มันบ่เห็นหุงบ่แม่นมั่วแนวนั้นครับ
ว่ามันตามือตามั่วแบบนั้นว่าไง
บ่แม่นครับ
ว่ามันมาเล็กหน่อยตามั่วมือตามั่วว่ะ
บ่ล่ะ
เดี๋ยวคือให้เรามั่วให้ไปร่างตา
โดยขนาด
ให้ร่างตาเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวก็เท่าตามือตามั่วไปมือไทยเด้อ
ครับผม
เอาตาไปมือไทยน้ำไปร่าง
ขาเหียนนะปู่ขาเหียนบ่สบายมื้อ
ครับผม
ขาเหียนเอามาเฮ็ดเพียงเดี๋ยวเขาจัดให้
อื่นสิไปลำบ่ได้
เอา อันนี้ถามว่า ค่ายถือคนค่ายจะพอลง ค่ายเก่าทิพย์ด้วยล่ะ
สามเลยบ่
ค่ายเก่าสีบ่ปู่
ค่าย90 บ่ปู่
ค่ายเก่าทิพย์กับน้ำบอกจริง
จ้าจะใส่อีกจ้ะ
เก่าทิพย์กับน้ำว่า
อืม
ขั้นใช้เก่าทิพย์ถือเบอร์ พา590เดี๋ยวพอ
590เนาะปู่เนาะ โอ้ลูกปู่
พ่อจะจ่าจะหัวใจคือว่าเราเรื่องว่างว่าพอ ผู้ขาหัวใจอ่อนเราเรื่องพอว่า อ่อนตรงเต่งตรงเต่งนะนะ
จ้ะปู่
ได้เอามาทายมัน จังคือค่ายแดเก่าถือถ่ายมันเก่าถือค่ายเก่าถือ
จ้า
ถูกต้องบ่
จ้า
บาดนี้เราบาดที่ช่วงที่เข้าเก็บขาเก็บแขน
จ้า
เก็บหูเก็บตากะที่ช่วงที่เข้านอนเรียกเก่าถือ
สาธุ
โอ้พ่อเอ้
สาธุ
ยนี่ว่าท่านใส่นอนมากนี่นะว่า เดี๋ยวพ่อจัดให้เอามาลูก เอาร่างมา อย่าเอามาหัวคอเด้อว่าท่านมาสงกรานต์นะ
อืม
ว่าท่านหอดบ้านเน่าหรือนะ เอาของเที่ยงแขกเขาของเองร่างขาเหี่ยหายใจไปร่ำน้ำเขาทั้งเก็บทองทั้งเก็บตาว่าท่าน
นะคะ
อาเขาบนบาทมีปูชีพะขาวปูตาปูกุ้มปูผลปูเจ้าชื่อเจ้าท้างเจ้าบ้านเจ้าท้อง มาทอยลูกทอยร้ายกินน้ำมุ่ง หายช่วงหายเท่าเก็บเป็นเก็บคุณเก็บหูเก็บตา นะโมพุทธายะนะมะพะทะกะพะกะตะมหาเจ้าระอุปังเอิงหิที่สุทานังเว้นที่จังปฏิกับปะทะโบนโมทะยักตุปิโห มักกะปะระตะเรวะวงนิยันโตนามมือเป็นนามทักขิตแล้วลูกเด้อกินแบบหายช่วงหายเท่าร่างหูร่างตากันหายมือหูมือตาแกงแสงสว่างแล้วลูกเด้ออย่าหายคุณอย่าหายม่วง
โอ้ย
ไอ้ร่างขาเหี่ยนเก็บขาคือเก็บทอง
เจ็บท้อง
ขั้นเป่าเก็บขากับเท่าขาขั้นเป่าเก็บทองก็ให้เท่าปวดท้องแล้วลูกเด้อ แต่ว่าขั้นเป่าให้มืดมือนี่โอ้หนักหลายแล้วลูกเด้อ ต้องใช้เอง เอาให้ช่วงให้เท่าอันนี้ไปอีร่างขาเหี่ยน ให้ไรฟอนน้ำมูให้เท่าเก็บทองเก็บไถ่เด้อเรื่องบุญบารมีปูที่ปากขาวทอง
เออใส่ตรงนี้นะครับ
ฮะ รับไปวัน รับไปกินเราให้ช่วงให้เท่า ช่วงเท่าเราก็จะลืมเก่าถุงแล้วล่ะ
ครับผม
นางระยาวิถีคือเรียกเก่าถุงนี่ล่ะ
ยาวิเศษเลยบ่ปู่
สาธุสาธุจ้ะปู่
เจ็บปวดนอนมั่นกับเท่านอนมั่นมาหลังเนาะ
จ้ะ งวดนี้ล่ะปู่
โอ้ยเกลือกินเกลืออื้อหรือเลยพอ
เกลือจิ้มเกลือเลยบ่ปู่
เกลือจิ้มเกลือ 979
พ่อว่าเปลี่ยนใจคือพ่อ
ให้สนั่นหอเลยนะปู่
ไม่เปลี่ยนใจ ไม่เปลี่ยนใจนะงวดนี้ไม่เปลี่ยนใจ ตายเป็นตาย
ครับผม
บ่เชื่อบ่บ่เชื่อเก่าศูนย์มา
เสื้อจ้ะ
บ่เชื่อบ่
เสื้อจ้ะปู่
ขั้นบ่เชื่อนะ เอาข้อยืมเป็นประกันได้เลย
ว่างั้นดากรถ
เอาอีกแล้
แต่ดากรถก็ยังบ่เซา
วข้อกูขาดอีกแล้วบ่น้อไม่ขาดแม่ง
แต่ดากรถก็ได้ซ่อมอยู่เดิปู่
โอ้ยพอดากโลกนะพอดากโลกนะพอ มันมาท่านใดสอนมันวิ่งร้อยแผลเปล่งรู้นี่ว่า มาละจำฟังใจพอมีรอยแผลเป็น
ครับผม
ย้อนเก้าถุง บาทนี่ว่าแม่นเจ็บปวดนอนเก้าถุงนี่คือใจนอนเก้าถุงนะ
สิได้ย้อน90บ่ปู่
พิจารณาช่องเบิ่งเด้อว่าคือพอถามเบิ่งว่าถึงแม่บ่
ครับ
แต้วเสียงวดนี้ล่ะติปู่
ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ผู้หู
แต้วเศร้าปานนี้เนาะ
ผู้ตามั่วก็คือได้เท่าตามั่วบาทนี่
สาธุสา
นอนเรียก90เลยล่ะเออพอว่าทาง
อืม
อย่าให้เฮ็ดเข่งอีกแล้วพอว่าทางอย่าให้เฮ็ดเข่งอีกแล้วว่าทาง บ่เฮ็ดเข่งดอก บ้านที่ดีที่ถามคือมืออื่นเด้อ
ครับผม
ให้ความบุญไปน้ำกันยกมือสาธุอธิษฐานผู้ใดบ่ได้มาเนาะ
ครับ
กินข้านรวมไปน้ำกัน เพื่อตนเงินตนข้ามป่าเอาไปช่วยทางวัดทางบ้านเพิ่นเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ไปช่วยเพิ่นนั่นล่ะขอรอแค่แหวเรียกแล้วเพิ่นสิเฮ็ดสิถามหยังเนาะลูกเนาะ
จ้า
เป็นอานิสงส์ของเรา
เสียอีก
เขาบักเสียเอกว่ะ
จ้าปู่
บักเสียเอกมันไปรีอยู่ไส
อยู่
มันไปเรียนเฮียนนอนอยู่หม้องไหนบักเสียเอก
อืม
เลี้ยงลูกอยู่ข้างล่างปู่
เหลือมาหน่อย
อ๋อเมิดเวียกค่ะ
ยากกับลูกน้อย
เอาไปเอามาว่ามันเข้ามาด่าบักเสียเอกเมิดเวียกอีหลี ไปหาเหล่งหมูเหล่งหมาอยู่ข้างร้านว่าไม่เวียกอีหลี ได้สาระอีหลีว่าบักเสียเอกว่าได้เวียกได้งานนะ ไปเล่นหมาอยู่ แบงหมาสำคัญก็พอได้บักเสียเอกมันว่ามันธรรมดา เขาพาคืนมาคุณจะเขาไปนั่งเล่นหมาอยู่ข้างล่าง ว่าได้ประโยชน์พะเนาอีหยังบักเสียเอกโอ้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 วนไปเข้าไปให้คือไร คน ไม่ถือได้ร่าง